สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีตั้งค่า Basic Setting ของเตาไฟฟ้ายี่ห้อ Bosch นะคะ รุ่น PXE 675 DC1E นะคะ เตาตัวนี้มาด้วยหัวเตา 4 หัวเตานะคะ เป็นหัวเตาเฉพาะพื้นที่ 2 ขนาดนะคะ 14.5 เซนแล้วก็ 18 เซน แล้วก็มีหัวเตาที่เป็น Flex Induction 2 หัวเตานะคะ ก็จะเห็นเป็นเส้นๆ อยู่4เส้นเนี่ยนะคะ ใน 2 เส้นเนี่ยก็คือ 1 หัวเตา ซึ่งหัวเตา 2 หัวนี้เนี่ยพิเศษก็คือมันสามารถจะพ่วงกันได้นะคะ ให้กลายเป็นหัวเตาผืนใหญ่ผืนเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเข้า Basic Setting นะคะ ก่อนอื่นเราก็กดเปิด Main Switch ก่อนนะคะ ค่ะ ภายใน 10 วินาทีหลังจากเปิดนะคะ ให้คุณกดปุ่มรูปนาฬิกาทรายค้างไว้นะคะ จนกว่าจะได้ยินเสียงตอบรับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณสัก 4-6 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดนาฬิกาทรายซ้ำอีกนะคะ พอเรากดนาฬิกาทรายซ้ำอีกอะค่ะ ตอนนี้จะเข้า Basic Setting ของเครื่องแล้วนะคะ ซึ่ง Basic Setting ของเครื่องเนี่ย คุณสามารถจะดูในคู่มือการใช้งานนะคะ ว่า ค่าของแต่ละตัวเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ อย่างเช่น ดิฉันให้ดูในจอตอนนี้นะคะ ก็จะมีบอกว่า C1 คืออะไรนะคะ ตอนนี้ C1 เนี่ยก็คือการตั้งให้เป็น Child Lock นะคะ C2 ก็จะเป็นในเรื่องของเสียงตอบรับนะคะ C3 ก็จะเป็นเรื่อง ให้โชว์ว่าทุกครั้งที่เราใช้เนี่ย ใช้ไฟไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เพราะนั้นเวลาที่เราปิดเตาทุกครั้ง ถ้าเราตั้ง C3 ไว้เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาว่าครั้งที่เราใช้ครั้งนี้ใช้ไฟทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ C5 ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้ง เวลาทำอาหารนะคะ C7 เนี่ยเราเรียกว่า power management นะคะ ในกรณีที่เราไปติด ในสถานที่ที่สายไฟมาอาจจะไม่เพียงพอ ก็สามารถจะเซตค่าให้แมทช์กับสายไฟที่มีอยู่ อันนี้อาจจะใช้ในกรณีที่คุณเอาเตารุ่นนี้ไปแทนที่เตารุ่นเดิม ซึ่งสายไฟของเตาตัวเดิมอาจจะมีขนาดเล็กกว่านะคะ ก็สามารถตั้งค่าให้เครื่องกินไฟแค่ขนาดสายไฟที่มีอยู่ได้นะคะ แล้วก็ C11 นะคะก็เป็นเรื่องการ setting ของ เราเรียกว่า move function นะคะก็คือว่าเวลาที่เราเคลื่อนหม้อไปอีกตำแหน่งหนึ่งอะค่ะก็คือให้เตา เปลี่ยนค่าได้นะคะแล้วก็อันหนึ่งที่เราจะพูดถึงตอนนี้ก็คือ C12 นะคะ C12 เนี่ยเป็นการตรวจสอบว่าภาชนะที่เราใช้อะค่ะสามารถใช้กับ เตา induction ได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาลองทำกันนะคะ ตอนนี้เตาปิดไปนะคะเนื่องจากเป็น safety ตัวหนึ่งที่เตามีเมื่อเราเปิดเตาแล้วเราไม่ทำอะไร15 วินาทีเตาเขาจะปิดเองนะคะตอนนี้เรามากดเปิดใหม่นะคะแล้วเราก็ ภายใน10 วินาทีแรกนะคะกดที่ ตัวนาฬิกาทราย รอจนกว่ามีเสียงนะคะตอนนี้เราเข้า Basic Setting แล้วนะคะเราก็จะกดไล่ไปเรื่อยๆค่ะไปหา C12 นะคะ C12 แล้วนะคะ เราเอาภาชนะที่เราจะใช้นะคะภาชนะที่เราใช้กับเตา induction นะคะควรจะเป็นภาชนะที่เป็นเหล็กนะคะแล้วก็มีความหนาของก้นภาชนะพอสมควรรวมทั้งตัวก้นภาชนะเนี่ยควรจะเป็นภาชนะที่ก้นเรียบสนิทนะคะ อาจจะเป็นภาชนะที่เป็น cast iron แบบนี้ก็ได้นะคะ cast iron เคลือบ enamel ข้างในนะคะก้นก็เป็นก้นเรียบเช่นเดียวกันนะคะดิฉันจะ test ทั้งสองภาชนะเลยเราจะวางภาชนะอันนึงที่เตาด้านนู้นนะคะแล้วก็อีกอันที่ ข้างบนนะคะ การ test ภาชนะคุณควรจะเทน้ำลงไปในภาชนะสักแก้วหนึ่งนะคะ เพราะเวลาเดือดภาชนะจะได้ไม่ร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็กด ความร้อนเบอร์ไหนก็ได้ค่ะ1เบอร์ เมื่อเรากดความร้อนนะคะจะเห็นว่าจอเนี่ยกำลังตรวจจับอยู่นะคะว่าหม้อใบนี้ใช้ได้กับเตาหรือเปล่านะคะ เขาจะตอบเราภายใน10 วินาทีนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะก็คือตอนนี้ตำแหน่งที่เราวางนะคะใบนี้ขึ้นเบอร์2นะคะไปด้านบนเองก็ขึ้นเบอร์2เช่นเดียวกันนะคะถ้าขึ้นเบอร์2แปลว่าภาชนะนี้ใช้กับเตา induction ได้ค่ะแต่ว่าถ้าขึ้นเบอร์1แปลว่าพอใช้ได้นะคะแต่ไม่ดีเท่าไหร่ หรือถ้าขึ้นเบอร์0ก็แปลว่าใช้กับเตา induction ไม่ได้ค่ะ สำหรับการ test ภาชนะก็เฉพาะแค่นี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะออกจาก Basic Setting อะค่ะ ให้คุณกดตัวนาฬิกาทรายค้างไว้อีก 6 วินาทีเหมือนตอนที่เรากดเข้ามานะคะ ค่าที่เราเปลี่ยนแปลงระหว่างนี้ก็จะเซฟเข้าไปในเครื่องค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เตาก็จะใช้งานได้ตามปกติแล้วไม่ได้อยู่ใน Basic Setting แล้วค่ะ